ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Energy ในช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ด้วยความที่เป็น Random นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ อ่าละ ก่อนอื่นนะคะ ขอแจ้งก่อนว่าคลิปรายเดือนนะคะของเดือนมีนาคมนี้นะคะที่ทำเป็น Pick a Card เอาไว้แล้วนะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าคลิปที่แบบออกมาเป็นราศีนะคะ ในเดือนนี้อาจจะยังไม่มีออกมา เพราะว่าตัวซิดเองนะคะยังมีสภาวะลองโควิดอยู่นะคะ โดยส่วนตัวก็คือจะมีสภาวะที่เหนื่อยง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำคลิป สิบสอง ราศีไม่ไหวนะคะ ก็เลยทำเป็น Pick a Card แทนนะคะ เอาล่ะ ในส่วนของ Random วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม จริงๆแล้วเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์เนี้ย เอาจริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกต่อกันแบบมากๆ รู้สึกต่อกันมากๆคืออะไร มีความผูกพันมากกับคนเนี้ย อาจจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่มีความรู้สึกผูกพันมาก หรือมีความรู้สึกว่า เคมีมันเข้ากันได้ดีมากๆกับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคุณและเขา ไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ได้ตรงกันเลยก็ตาม แต่พออยู่ด้วยกัน เอ่อ แล้วก็มีบทสนทนากัน คือความรู้สึกมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า คนคนนี้คือคนที่แบบใช่อ่ะ มันใช่นะคะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ขึ้นมา แต่ว่า เอ่อ สถานการณ์รอบด้าน หรือว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เหมือนกันนัก ไม่ว่าจะเป็นชนชาติศาสนา หรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ ในเรื่องของอายุนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้คล้ายคลึงกัน อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกก็คือ เอาละใจเรามี มีความรู้สึกที่ตรงกัน มีความรู้สึกที่ชอบกันนะคะ ทีนี้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์แบบ on on off off อยากคุยก็คุย ไม่อยากคุยก็หาย บางครั้งบางทีนะคะ เขาคนนั้นก็มีพฤติกรรมเหมือนประมาณว่าอยากจะเข้าหาเรามาก อยากจะคุยกับเรามาก ทำเหมือนว่าเราเป็นคนพิเศษ แต่ว่าวันดีคืนดีเขาก็เงียบ วันดีคืนดีเขาก็เย็นชา วันดีคืนดีเขาก็ไม่คุยนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์ของคุณเขาเลย เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เป็นคนแบบ <laughs> อารมณ์ขึ้นๆลงๆนะ อ่าฮะ ทีนี้เป็นยังไงต่อสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา บางเคสนะคะ บางเคส บางคนอาจจะดีลกับชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่เขามี มีครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่เอาละตอนที่เขาเข้ามาตอนแรกเขาอาจจะปิดบังเรานะคะ แต่ว่าด้วยความที่ The Emperor ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง busy เกี่ยวกับงานก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลย แล้วก็ busy กับงานตลอดเวลานะคะ ซึ่งเห็นว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้พยายามที่จะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ได้แบบไม่ toxic อยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบเข้าใจมากที่สุด พยายาม พยายามเข้าใจ พยายามเฉย พยายามนิ่ง พยายามจะ ไม่ดราม่า หนึ่งคนในที่นี้นะคะ ไม่เคย toxic เลยค่ะ ไม่ว่าอีกคนนึงเขาจะเขาจะเฉยแค่ไหน เขาจะละเลย หรือว่าเขาจะไม่สม่ำเสมออะไรยังไง มีหนึ่งคนในความสัมพันธ์อะ คนที่เป็นคนที่แบบ ถูกกระทำอะ จะใช้คำนี้ละกัน เป็นคนที่ถูกกระทำอะ ไม่เคยดราม่าเลย เข้าใจ แล้วก็เงียบอยู่ในมุมของตัวเอง คือ คือรักอีกฝ่ายหนึ่งจนรู้สึกว่าแบบอยากจะเข้าใจทุกอย่าง พยายามทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปกันได้ด้วยดีอะนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับในเรื่องอดีตที่ผ่านมานะ ว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ มัน เป็นยังไงอีก แต่ก็มีอยู่บ่อยครั้ง บ่อยครั้งเลยที่คนที่พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์เนี้ยไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างให้เสียความรู้สึก เช่นว่าเราอาจจะไปเห็นว่า อะ เขาเองก็อาจจะมีการทำอะไรลับหลังเรา บ่อยครั้ง หรือเขาอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยรักษาน้ำใจเราเท่าไหร่นะคะ ดูแล้วมีการเสียความรู้สึกต่อกันอยู่บ่อยครั้ง มีอาการ เครียด มีอาการเบื่อ มีอาการ คิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมาในความสัมพันธ์นี้ ถามว่าทำไมถึงต้องคิดทบทวนซ้ำไปซ้ำมา เป็นเพราะว่าความรู้สึกไง คือบางคนอาจจะเจอคนคนนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน คนคนนี้มันทัช ในหัวใจมาก มันไม่ ไม่ได้อยากที่จะเสียไปง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพยายามที่จะประคับประคองเอาไว้ เพราะว่าก็เสียดายความรู้สึกที่เรามีให้กับเขา เราอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เพิ่งมารู้สึกกับคนนี้ แล้วก็อยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยดูแล้วเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองเอาไว้ให้ ให้ได้แบบดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้แบบ แบบไม่ ไม่ toxic อือฮึ จะใช้คำนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะสำหรับ Random ใน episode นี้นะคะ ทุกคนเป็นไพ่ Two of Cups นะคะสองถ้วย อืม เราเป็นยังไงบ้างนะคะ แน่นอนว่านี้เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ค่ะ เออ ในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเอง ค่อนข้างที่จะ ฉันเห็นสภาวะของคนที่บ้างานอะ แล้วก็โฟกัสแต่เกี่ยวกับในเรื่องของตัวเอง ในตอนนี้ คุณอาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็สนใจในเรื่องของการงาน สนใจในเรื่องของชีวิตของตัวเอง มีเวลาให้กับเพื่อน มีเวลาให้กับครอบครัว และมีเวลาให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วย ตัวคุณเองดูถอยห่าง หรือบางเคสคุณอาจจะไม่ได้คุยกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือถอยห่างและกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถอยห่างในแบบที่ร้องไห้ฟูมฟาย ถอยห่างในแบบที่ happy มีความสุข ใน episode นี้ฉันเห็นว่าตัวคุณเอง happy มีความสุขดีกับในสิ่งที่ทำกับในสิ่งที่เลือก หรือกับในสิ่งที่คิดอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะวางแผนอะไรคุณค่อนข้างที่จะ enjoy แบบมากๆเลยนะคะ ทีนี้ ดูเขากันว่าใน episode นี้เขาเป็นยังไง อืม คุณคนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองคุณเป็น choice เป็นตัวเลือกของเขา และก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ เขาอาจจะเลือกอีกคนหนึ่ง แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอกับเรา เขาทำอะไรลับหลังเรา แต่ใน episode นี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ของเขากับ กับคนนั้นที่เขาเลือกอะ มันอาจจะไปได้ไม่ดีเท่าไหร่ เขาก็เลยมานึกเสียดายเราในวันนี้ แต่ถามว่าคนนี้ take action อะไรมากไหม เขาเป็นคน keep cool อะนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยแสดงออกอะไร เขาอาจจะแสดงออกในชีวิตเขาแบบเป็นปกติ แต่ลึกๆในใจคือเศร้าใจมาก เสียใจมาก ที่ไม่สามารถที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้ ส่วนหนึ่งเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลินเล่อ ก็คือประมาท เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะรักเขา ตัวคุณชอบเขา ตัวคุณให้ใจเขา คุณคงอยู่ตรงนั้นแหละ คุณคงอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเขาต้องการ เพราะว่าเขาอาจจะเคยทำแบบนี้กับคุณแล้ว ก็เคยอาจจะหายไป หรือว่าเคยอาจจะแบบเงียบไป แล้วแบบกลับมายังไงคุณก็คุย คุยด้วย แล้วคุณคุยกับเขาดีด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่า ถ้ากลับมาครั้งหน้า ตัวคุณเองก็คงจะคุยกับเขาเหมือนเดิม แต่ใน episode นี้ฉันเห็นว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด และนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่เพิ่มเติมให้กับคุณหน่อยนะคะ ตัวคุณเองเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า ขอ เอ่อ ตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีกนะคะในช่วงนี้ โอ้ ในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ หนึ่ง มีเสน่ห์มากๆเลย เพราะว่าตัวคุณเองอะหันกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดูแฮปปีกับชีวิตมากๆ มีแต่คนอยากจะคุยด้วยอะค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มีแต่คนอยากจะคุยด้วย มีแต่คนอยากที่จะรู้จัก ถามว่าใจคุณน่ะ ตัดจากเขาแบบได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ไม่ แต่ว่าคุณเองก็ค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองแล้วในระดับหนึ่งว่า คุณเองก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ทำไมถึงคิดอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่หรือการอยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขกว่าการที่อยู่กับคนคนนี้ ต้องพูดตามตรงว่าบางครั้งบางทีคนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่า ด้วย ด้วยการกระทำของเขาเอง หรือว่าด้วยคำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกแย่เบอร์นั้นนะคะ ในวันนี้เราเองก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นอีกแล้วอะ เราไม่อยากจะเป็นคนที่แบบอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเธอต้องการ เราอยากที่จะแบบ อ่ะ มันอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบมันแฟร์มากกว่านี้ หรือว่ามันยุติธรรมมากกว่านี้ เพราะว่าในอีกมุมหนึ่งซิมองว่าคุณเองอะพยายามทำงานในความสัมพันธ์เนี้ย แต่คุณมีความรู้สึกว่าเขาอะแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยนะ ค่อนข้างมีหลายๆความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เหนื่อยล้านะคะ เข้ามาทางคุณ ทีนี้ขอให้เพิ่มเติมให้กับเขานะคะว่า ช่วงนี้เขาเนี่ยเป็นยังไงอีกคะเขากำลังจะได้รับบทเรียนค่ะ บทเรียนอะไร ถ้าในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาเองไม่เคย ไม่เคยซื่อสัตย์ หรือว่าไม่เคยที่จะดูแลหรือไม่เคยเอาใจใส่อะไรคุณ ในวันนี้เขามีเกณฑ์ที่จะได้รับผลกรรมนั้นที่เขาทำไว้ อือฮึ อันดับแรกเลย ซิมีความรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะตัดเขาแล้วจริงๆอะในตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าใจยังจะรักก็ตามนะ ถามว่าทำไม เพราะว่าอย่างที่บอกคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ work และมันเหนื่อยมากเกินไป ส่วนใน episode นี้ตัวเขาเองจะมีความรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายที่ไม่สามารถที่จะรักษาคุณไว้ได้อีกแล้ว คือมันหมดโอกาสแก้ตัวแล้วอะใน episode เนี้ย เขาค่อนข้างช็อกกับในสิ่งที่คุณทำนะคะ บางเคสตัวคุณเองอาจจะเปิดใจให้กับคนใหม่ มีการเดท มีการคุย มีการอะไรแล้วก็มีการแสดงออก หรือไม่ก็เรื่องที่คุณแบบเปิดโอกาสให้ใครต่อใครเนี่ย ก็มีโอกาสแบบถึงหูเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาเลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่ใช่ที่หนึ่งในใจคุณอีกแล้วอะในวันเนี้ย แล้วจะไปต่อยังไง อันนี้คือ คือแบบว่าเป็นคำถามของเขาเอง เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบมีความสงสัย แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันในความสัมพันธ์ แต่เอาจริงๆลึกๆตัวเขาเองก็รู้ว่าเขาเองก็ทำไม่ถูกเหมือนกันกับคุณ เขารู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ ยิ่งรู้ว่าตัวคุณเอง จะ move on แล้วอะตัวคุณเองจะไปจากจุดนี้แล้วอะที่มันเคยมีที่เคยมีกันและกัน มันยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่ เขาเองส่องคุณตลอดนะคะ คนนี้ส่องคุณตลอด รับรู้เรื่องของคุณตลอดมากที่สุดที่เขาจะสามารถทำได้ ดูตลอดเลยค่ะ เขายังอยากรับรู้ทุกความเป็นไปของคุณ แต่ว่าบางคำในใจของเขาอะมันไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ เช่น สมมุติจะพูดว่ากลับมาได้ไหม หรือว่าจะมาหึงหวงอะไรเงี้ย เขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็แบบ ก็ไม่ได้ทำดีไว้กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ มา clarify Two of Cups หน่อยดีกว่านะคะว่าสองถ้วยในที่นี้ตรงนี้คืออะไร เก้าดาบ คุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ ในส่วนของ memory ที่ดีๆอะ ในส่วนของความทรงจำที่ดีๆ ตัวคุณเองก็ยังคงมีให้กับเขาอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์ คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์สำหรับคุณ คุณอยากที่ คุณ คุณ คุณอยากได้รับความรักที่ ที่คู่ควรกับคุณจริงๆ มันก็เลยทำให้คุณตัดสินใจที่จะ ที่จะจบความสัมพันธ์นี้ ที่จะไม่คุยกับเขาหรือตัดขาดจากเขานะคะ โดยที่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปพูดว่าเออ แบบไม่ต้องติดต่อกันแล้ว แต่ว่าคุณใช้วิธีการที่แบบเป็นการกระทำที่ค่อยๆเงียบหายไป และแบบฉันจะบอกว่ายิ่งเวลาที่เขาทำไม่ดีกับคุณมากเท่าไหร่ แล้วคุณเงียบ แล้วคุณไม่พูดอะไร แล้วคุณทำเหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ คนคนนี้ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปใหญ่เลยอะ ความเงียบของคุณบางครั้งบางทีก็ทำให้เขารู้สึกผิดเหมือนกัน ครั้งนี้ก็เหมือนกัน คุณเองก็ไม่ได้พูดอะไร แต่คุณแสดงออกชัดเจนว่ามันไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้วสำหรับคนคนนี้ Main Energy ที่ขึ้นออกมาเป็นสองถ้วยนะคะ ทั้งสองคนยังรู้สึกดีต่อกัน แต่มันไม่พออะสำหรับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้ตัวคุณเองก็ได้ realize แล้วว่า โอเค มันไม่พอ แล้วตัวคุณเองก็อยากที่จะมีชีวิตแบบอื่น หรือมีชีวิตแบบใหม่ที่ไม่ต้องแบบมานั่งเช็ค มานั่งดู มานั่งสงสัยว่าเขาเป็นอะไรยังไง คุณต้องการความสบายใจให้กับตัวเองนะคะ อืม เขาจะทำยังไงกับคุณคะเนี่ย พอดูแล้วตัวคุณคงจะไม่เอาเขาแบบจริงๆแล้วแหละ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปในอนาคต Strange เขามีความคิดที่อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ด้วยนะคะ เป็นอาจจะทิ้งระยะห่างไปก่อน ตราบใดที่ตัวคุณเองยังไม่ได้บล็อกเขาหรือไม่ได้โยนเขาออกไปจากชีวิต เขาอาจจะ ตราบใดที่มันยังมี contact กันอยู่นะ อือฮึ เขาเองคิดว่าเขาจะติดต่อมา แต่เขาจะรอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม รอจังหวะเวลาที่แบบให้เรื่องนี้มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งก่อน และอาจจะติดต่อกลับมาพูดคุยในเชิงของที่ว่า ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เขา เขาดูจะ เขามี plan ว่าเขาจะทำแบบนั้น เออ ใช้คำนี้ดีกว่า เขามี plan ว่าเขาจะทำแบบนั้น ลึกๆแล้วเขายังอยากที่จะประคับประคองตัวคุณให้ ยังอยู่ในชีวิตของเขาต่อไป นะคะ เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาก็ตาม แต่คุณเป็นคนดีอะ อืม คุณเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของเขา คุณไม่เคยแบบเอาเรื่องดราม่าหรือว่าเป็น คนที่ toxic ใน ในชีวิตเขาเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรยังไงกับคุณก็ตาม คุณดีกับเขาเสมอ จุดนี้เป็นจุดที่เขารู้สึกเสียดายนะคะ ขอเอาคำหน่อย สำหรับใน episode นี้นะคะ หนึ่งดาบ อืม ใช่ไหม ใน episode นี้นะคะ บทสรุปออกมาว่า หนึ่งคนในที่นี้ตัดสินใจแล้วว่า ว่าจะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เป็นในเวอร์ชันที่ดีมากขึ้น เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคนที่รู้สึกทุกข์ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเกินไปอะ แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ คุณคิดในแง่ดี แล้วคุณก็มองในแง่ดีนะ ว่าถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาว่าช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์อะ มันน่าจะยังไปต่อกันได้ แต่เนี้ยคุณไม่เห็นเลยว่าเขาจะช่วยทำงานอะไรในความสัมพันธ์ ซ้ำคือยังทำให้แบบ เกิดแผลในใจต่อกันอีกนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ตัดสินใจว่าจะจบจะพอ นะคะ จะพอแค่นี้ไม่อยากอะไรอีกแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากต้องมานั่งคิด ไม่ต้อง ไม่อยากต้องมานั่งเสียใจ ไม่อยากที่จะต้องมานั่งเครียดอีกแล้ว คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณสมควรที่จะได้รับในสิ่งที่ดีกว่านี้ แล้วคุณเห็นความรักของคนรอบข้างคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือว่าไม่ว่าจะเป็น กัลยาณมิตรที่รอบข้างตัวคุณที่เขาแสดง แสดงออกมาว่าเขารักคุณอะนะคะ มันยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เออ ถ้าสมมติจะมีความรักจริงๆสักทีอ่ะ มันก็ต้องให้ได้เหมือนคนพวกเนี้ย ต้องให้ได้เหมือนคนที่แบบรักเรา แล้วก็อยู่ในชีวิตเราแบบนี้ ซึ่งพอมองพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณถืออยู่ก่อนหน้านี้มันดูแล้วมัน มันไม่เหมือนกันนะคะ คุณเลยเลือกที่อยากที่จะปล่อยเขาไปนั่นเอง แต่ก็ดูไม่ได้เศร้านะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาในความสัมพันธ์นี้ก็เศร้ามาตลอดอยู่แล้ว ต้องพูดแบบนี้ เพราะว่ามันมี มันมีสถานการณ์ที่ทำให้เสียความรู้สึกหลายครั้ง มีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึก เหนื่อยหลายครั้งเหมือนกันนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้ดูแล้วเป็นการตัดสินใจที่แบบมองกันด้วยเหตุและผลมากกว่า แล้วก็มองถึงหลักความเป็นจริงว่าเป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ อ่ะ มาดู Oracle กันไพ่ที่ออกมานะคะ Finances and Career นะคะ Deception Unrequited Love นะคะ อ่ะ ใน episode นี้มีคนที่กลับมาโฟกัสตัวเองนะ ทำงานหาเงิน หรือว่าจะโฟกัสเรื่องต่างๆของตัวเอง แล้วก็ดูแล้วเป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ด้วยความที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมี มีอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วมันยังไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ รวมทั้งบางคนในความสัมพันธ์ก็ไม่ซื่อสัตย์ด้วย ก็มีการทำอะไรลับหลังด้วย ก็เลยเป็นที่มาของที่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นที่จะต้องจบลง อือฮึคำแนะนำ take action นะคะ recovery แล้วก็ listen to your intuition ค่ะ คือหมายความว่า ให้เวลาเป็นตัว heal ใจคุณ อืม ค่อยๆ ค่อยๆใช้เวลาไปเรื่อยๆ อยากจะทำอะไร ให้ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ take action ในที่นี้หมายความว่า take action ให้เขารู้ไปเลยว่าเรารู้สึกยังไง มันจะได้ไม่ต้องค้างคา มันจะได้ชัดเจน ซึ่งจากที่เห็นจากไพ่ตัวคุณเองก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า ตอนนี้คุณไม่ได้แคร์เขาแล้วอะ คุณแคร์ตัวเองมากกว่า คุณแฮปปี้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็กับบางคนที่ ที่มีคนเข้ามานะคะ คุณก็ดูแฮปปี้กับการเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวคุณเองจะยังไม่พร้อมในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่คุณก็ไม่ถึงกับขั้นปิดกั้นตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นที่ว่าจะกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์ขนาดนั้น มัน มันยังอยู่ในส- สภาวะที่ไม่พร้อม แต่ว่าคุณโอเคกับการที่ได้เรียนรู้ใครใหม่ๆ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองบ้าง แต่ซิมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้คุณระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของ Random นะคะ ใน episode นี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ